สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck memento นะ แต่เริ่มก่อนครับ มือแรกนี่ค่อนข้างใช้ได้นะ เพราะว่ามีเป็น แม็กซีกับอิมเปอร์ครับ เป็น hand trap 2ใบนะ แล้วก็มีเป็นตัวเปิดที่ดีครับ เป็น Dark Blade นะ ไปได้สุดทางเลย แล้วก็มีลงด้วยครับ เผื่อพลาดพลั้งนะ และมือนี้ครับลงดีอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไอเด็กเนี่ยมาขึ้นมือนะ ถ้าเกิดเด็กไม่อยู่ในหลุมครับ เราจะ run ต่อลำบากนะ เต็มที่ก็คือต้องลงเด็กไปเพื่อระเบิดตัวเองแล้วก็ search ไปฟิวชั่นใช่ไหมแล้วก็เล่นต่ออะไรอย่างนี้ แต่ว่านี้ด้วยความที่เรามีโลงครับโลงมันก็สั่งทิ้งเด็กได้นะ เราก็จะ run combo ต่อได้อย่างราบรื่น ตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ ลงไป Dark Blade นะท่ามาตรฐานครับ เอฟเฟกเลย ระเบิดตัวเองครับ ตรงนี้ไม่โดนอะไรนะ สเปรย์เป็นแม่มด หรือว่าไม่รู้เขารอตรงม้าหรือเปล่านะ แม่มดครับ search ม้าขึ้นมา อันนี้ก็ run ท่าปกติครับ แล้วก็ม้า เห็นเพื่อนอยู่ครับ สเปรย์ได้ สเปรย์เสร็จปุ๊บ ระเบิดตัวเองนะ แล้วก็โม่ ระเบิดเลย ตัวนี้ครับปัญหาคือเด็กมันอยู่บนมือใช่ป่ะ มันจะไม่มีในหลุม3ตัว เพราะว่า combo ของเราจะต้องมีไอ้พวกเนี้ย3ตัวอยู่ในหลุม แต่ว่าเรามีโลงละสบายๆ ตรงนี้ ไปต่อครับ เอฟเฟกของคีโป้ ตกหลุมครับ สเปรย์ตัวเองขึ้นมา ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องกดเทคเก็บอะไรขึ้นมา แปะลงเลย แล้วก็เอฟเฟกลงครับ ทิ้งไอ้เด็กนี่ไปเลย โม่เป็นไอ้ตัวใหญ่ไปก่อนนะ เผื่อได้ใช้ เสร็จปุ๊บ ในหลุมมีครบแล้วครับ เพราะว่า combo ของเราครับต้องการเด็กอยู่ในหลุมใช่ แล้วก็แม่มดอยู่บนเบาะ เพราะว่าแม่มดอาจจะระเบิดตัวเองชุบเด็กได้ แล้วเด็กก็ search fusion เล่นต่อนะ ระเบิดเลย ชุบเด็กครับ เอฟเฟกเด็กเลย ระเบิดคีโป้ทิ้งครับ search เป็นเวทฟิวชั่น แล้วเดี๋ยวฟิวชั่นทิ้งเลย ฟิวชั่นครับ turn นี้มีการระเบิดมอนครับ เอาในหลุมยัดเข้าไปได้ ตรงนี้เราจะยัดเป็นมาร์กับ Dark Blade นะ เป็นท่าหลักเลย ฟิวชั่นครับเป็น Twin Dragon แล้วก็ไปต่อเลย Twin Dragon ครับ ระเบิดเด็กทิ้งเลย search 2ตัวครับ เป็น Horn Dragon กับตัวใหญ่ อาทีเราก็เหมือนเดิมละ สบายๆ มี 3 ชื่อครับ สเปรย์ Horn Dragon เลย แล้วก็เอฟเฟกของฟิวชั่น รีมูฟมัน ระเบิดมอนได้ตัวหนึ่งแล้วก็ search เวทขึ้นมือ รีมูฟครับ ระเบิด Twin Dragon search ฟิล ตัวนี้ครับ Twin Dragon นะ ตกหลุมครับ ถูกทำลายใช่ป่ะ ได้ชุบ1ตัวครับ เราชุบไปกอบบินขึ้นมาเพื่อเดี๋ยวเรา combo ต่อ ปักฟิลครับ แล้วก็กอบบินระเบิดไอ Horn Dragon ทิ้งไปเลย ตรงนี้ครับ เวลาเรามีการ์ดเกิน3ใบ มันจะถามนะว่าจะใช้เอฟเฟกระเบิดหรือเปล่า ถ้าเกิดกดผิดนี่คือระเบิดตัวเองบอร์ดกระจายหมดเลยนะ เพราะงั้นต้องค่อยๆกดนะ ช้าๆ อย่าไปรีบ โม่2ใบครับ โม่เป็นฟิวชั่นกับไอ้กับดักนะ แล้วก็เอฟเฟกฟิวครับ เห็นเพื่อนโดนระเบิดครับ ชี้เพื่อนตัวเมื่อกี้ แล้วก็ชุบตัวที่ดาวต่ำกว่าตัวที่ชี้ได้ ชุบเป็นคีโป้ครับ คีโป้เมื่อสเปรย์ครับ ตรงนี้จะกดเทคเก็บละ กดเลย เก็บฟิวชั่นขึ้นมือครับ หรือจริงๆอ่ะจะเก็บเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ เพราะว่าค่ามันจะเท่ากันครับ เพราะเดี๋ยว end phase อ่ะฟิลมันจะเอามาเซตเหมือนกันนะ เสร็จปุ๊บลิงก์ต่อครับ เป็นมาสคิราน่า แล้วก็เอฟเฟกของโลครับเมื่อกี้เราโม่ไอ้นี่ไปแล้วใช่ไหม ไอตัวนี้ไปตัวกันละตัวนี้เรามีตัวใหญ่ครับเพราะตัวใหญ่มันยัด5และชุบจากหลุมก็ได้ใช่ป่ะเพราะงั้นเราใช้โลครับทิ้งตัวใหญ่ไปเลยครับเพราะว่ามันฟรีอยู่ละ ทิ้งเลย โมลิงครับ แล้วก็โดดขึ้นมา2ตัว ไป8ครับ แล้วก็ยัด5นะสเปรย์ขึ้นมา ขึ้นมาเลยตัวใหญ่ ตัวนี้ครับ เล่นแรกๆอ่ะชินนะที่ว่าสเปรย์ตั้งกันแต่ตัวเนี้ยต้องสเปรย์ตั้งตีนะเพราะว่าเอฟเฟกของกับดักครับมันบอกว่าบังคับตีตัวใหญ่ใช่ป่ะแล้วพอเขาตีปุ๊บถ้ามันตั้งตีครับตัวที่ตีเข้ามาจะถูกทำลายหมดเลยนะก็จะได้ damage เบิ่มๆด้วย ตัวนี้ไปต่อครับเป็น Harbinger นะเผื่อโดนเวทครับเพราะว่า deck สมัยนี้มันจะ run ด้วยเวทใช่ป่ะ deck ที่ run ด้วยกับดักก็มีแค่ ไอ้ Labyrinth หรือว่าเต็มที่ก็คือโดนอีวิลแมทครับถ้าโดนก็ตัวใครตัวมันนะช่วยไม่ได้จริง เซต2ครับแล้วก็ end phase effect field เอาเวทกับดักติดชื่อมันมาเซตได้ ก็ใบ negate นะ ตัวนี้เราก็ได้ full board ครับมี negate เวทใช่ไหมมีฟิวชั่นเรียกไปคีเมล่ามาช่วย มีตัวใหญ่ครับคู่นี้5 negate แล้วก็เป็นมาคิราน่าครับแล้วเดี๋ยวพอฝั่งคาบเล่นการ์ดชุบแม่มดครับแม่มด search เด็กทิ้งเด็กยึดมอนได้อีกยาวๆนะ เรามีแม็กซี่ด้วยเข้า turn ครับบอร์ดนำครับปาอาดไปเลย ช่วงนี้แม็กซี่เริ่มเก่งนะขึ้นมือบ่อยๆเลย เสร็จปุ๊บก็เปิดเป็นไอ้นี่ต่อเลย กับดักครับ negate นะ ไม่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็น ไอ้ Crystal Beast นะครับ deck นี้ไม่เคยเจอนะเคยเล่นการ์ดจริงกับเพื่อนที่เขาเคยเอามามันเหมือนจะมีท่าที่แบบใหญ่โตอลังการนะแต่ด้วยความที่ไม่เคยศึกษาเลยก็ไม่รู้ท่านะก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปแล้วก็ว่าจะ negate ตัวนี้ได้ ตัวนี้เรา negate เวทได้ก็จริงครับแต่ว่า ไอ้นี่มัน search ใช่ไหม search แล้วก็แปะครับเพราะงั้นปล่อยไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าของยิงเราเยอะแยะนะ search เป็นม้าครับ ม้านี่เหมือนว่าถ้าเกิดลงมาจะเอาเพื่อนมาแปะข้างหลังใช่ป่ะอันนี้เวทก่อน ไอ้เป็น Rainbow Dragon ตัวเล็กนะมาแปะข้างหลังได้ แล้วตรงนี้เขาเล่นการ์ดครับเอฟเฟกเลย ชูแม่มด แล้วก็แม่มดครับ แต่เด็กนะพอเขาแบบทำท่าที่มันจะยุ่งยากครับค่อยทิ้งเด็ก แล้วก็ยึดมาแทนแล้วก็ลิงก์ คู่กันเป็น SP ครับรีมูฟบอร์ดก่อนเลย ตัวนี้ เวทครับใบนี้เหมือนจะยุ่งยากนะใบนี้บอกว่าในช่วง main phase จะทำให้เขา normal ซ้ำได้ทีหนึ่งไอเทคเนี้ยอ่านดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะที่น่าจะเก่งคือเทคนี้ครับในช่วง main phase สามารถสั่งทำลายมอน Crystal Beast ที่อยู่ข้างหลังได้ครับทำลายเสร็จปุ๊บจะได้ search เวทกับดักที่ติดชื่อ Crystal Beast ได้ใช่ไหม Crystal Space Tag เนี่ยก็เดี๋ยวเราใช้ Harbinger ครับ negate ก่อนเลย ตัวนี้จริงๆอ่ะแปลกใจมากนะเพราะว่าบอร์ดเราค่อนข้างเข้มนะครับแล้วเขายังไม่ยอมแพ้เนี่ยแปลว่าเขาน่าจะมีของนะแต่ว่าใบนี้เหมือนจะเก่งครับ negate ก่อนเลย โดนเป็น Book of Luna ครับใบนี้ น่าจะเป็นครั้งแรก ตั้งแต่มันเข้าเกมมาที่มีคนใช้นะไม่เคยเห็นคนเล่นใบนี้มาก่อนเลย มันก็ว่าไงทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็ชี้มอน2ตัวจับคว่ำนะเป็นหนังสือลับเล่มใหญ่ครับตรงนี้เขาคว่ำได้2ตัวครับก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะเพราะว่าตัวใหญ่โดนแน่ๆ คว่ำเป็น Harbinger กับตัวใหญ่ครับ resolve เลย ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ายังได้ negate นะ negate เสร็จปุ๊บเอามาเสียบเป็นไส้ครับ เอฟเฟกต์มันลั่นไปแล้วยังไงก็ติด negate เลยเอามาเสียบ เสร็จปุ๊บไปต่อครับ เอฟเฟกต์ของไอ Rainbow Dragon สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ที่อยู่ในแถวหลัง special Crystal Beast 4ดาวหรือต่ำกว่าจากมือไหมไม่มีมือจาก deck อย่างเดียว แล้วก็ effect negate นะ เสร็จปุ๊บ search Ultimate Crystal Monster น่าจะเป็นตัวใหญ่มั้ง สเปรย์ครับเป็นเต่านะ แล้วก็ search นี่เป็นตัวใหญ่นะ Rainbow Dragon เนี่ยเป็น Ultimate Crystal Card และ Maxx C ติดอยู่ครับ ก็สเปรย์รัวๆนะ สเปรย์เสร็จปุ๊บเราก็จั่วครับ ตัวนี้ Exit ต่อครับเป็น Missing X Saber ครับ ไอ้ถอดหนึ่งไส้ใช่ไหมสเปรย์นักรบ4ดาวหรือต่ำกว่า ไม่รู้เลยนะว่าเป็นใครเพราะว่ามันแปลกๆด้วย Crystal Beast ไม่น่ามีนักรบนะ ตัวนี้เพื่อความชัวร์ครับเรามี Imperm ครับเราไอ้นี้ไปก่อนเลยโอเคครับถอดเลยสเปรย์ใครไม่รู้ครับใบไว้ก่อน เพราะด้วยความที่เราไม่รู้ deck นะเราก็เดาไปเรื่อยนะ ไม่รู้จะโดนอะไรดีเดี๋ยวไปต่อครับ Rainbow Bridge ไม่เหมือนจะเก่งนะ search คริสตัลเวทกับดักขึ้นมือ ก็คือจะ search ไอใบนี้ละมั้งใบที่ดูเป็นไส้นะใบนี้เป็นใบเก่งน่าจะเป็นตัว run หลักอ๋อไม่ใช่แฮะ คนที่คือใคร Awakening Crystal Ultimate อะไรเนี่ย ใช้ทำอะไรได้นะ โชว์ Ultimate Crystal ก็คือโชว์ไอ Rainbow Dragon เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ใช้เฟกคาร่าได้อันหนึ่ง ถ้าเกิดมีอยู่บนสนามจะใช้2อันเลย อันแรกก็เอา Rainbow Bridge Card หรือว่าโหก็เหมือน search ละมั้ง แล้วก็เทคของก็สเปรย์นะ โชว์ครับ แล้วก็ search นะทีสุดท้ายก็จบที่ใบนี้อยู่ดีนะ แปะเลยตัวนี้เอฟเฟกก็เหมือนเดิมนะก็แปะเฉยตัวนี้เราไม่มี negate แล้วครับ ก็ช่างมาแล้วกัน เรามาทำได้ทีนึงครับ ลงเป็นม้านะ แล้วก็ม้าเลย เอาช้างก็แปะครับ ตรงนี้ ไอ้พวกนี้มันจะมีเทคที่ว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ที่อยู่ในโซนหลังอ่ะ ถูกทำลายครับ จะได้เฟกนู่นนี่นั่นนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราเปิดเป็น Memento Fusion ครับ เวลาการฟิวชั่นเนี่ยเราสามารถฟิวชั่นมอนคว่ำได้ด้วยนะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเก่งแหละฟิวชั่น ใช้เลย ใช้มือ1ใบครับ แล้วก็ใช้บอร์ด2ตัวเลยทำไปคิเมล่าครับ เหยียบบอร์ด2ใบ Guardian Chimera แล้วก็เฟกเลยตัวหนึ่งครับ แล้วก็จิ้ม2นะ เราจิ้มเวทเนี่ยกับมาก็ได้เพราะไอ้นี่ถ้าเกิดจิ้มไม่นี่มันจะได้เทคเนาะ ซึ่งทำอะไรได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ช่างมัน ระเบิดทิ้งหมดเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าเมื่อตะเกียร์ม้าไม่ถูกทำลายนะ แปลกมากไม่รู้ว่ามีอะไรเคลือบไว้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวไปดูดีได้ฝั่งข้ามนะ อยากรู้เหมือนกันว่าตอนที่ Missing X Saber เขาจะ search ตัวอะไรนะ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Crystal Beast เมื่อกี้นะครับ54ใบนะบ้าเลือดสุดๆก็น่าจะเยอะไปหน่อยมั้งสำหรับ deck แบบประมาณนี้นะเพราะว่าเป็นแบบน่าจะเป็น deck แบบ tier เล่นสนุกๆนะใส่เกิน40ใบมันน่าจะจั่วเจอของยากนะ ก็ดู main deck ครับใบแรกเป็น Driver นะ Driver แกมมาครับก็ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะเซตนี้ ล็อกเบิร์ดครับไม่เจอนานนะแล้วก็โคขี่ม้าครับ2ใบ แม็กซี่แกมมาอันนี้พวก Crystal Beast นะอันนี้เป็นแมวใช่ไหมคาบังเคิลเต่า ถ้าจำไม่ผิดเหมือนคาบังเคิลกับม้าจะเก่งม้าจะไม่ผิดนะ อุลาล่าครับมีช้างเสือนกม้า กอบบินเบิร์กด้วยกอบบินเบิร์กก็เป็นนักรบนะไอ้นี่มันสเปรย์ได้ไหมแต่ว่าสเปรย์มาก็ไม่เกี่ยวป่ะเพราะว่าใบนี้ต้อง normal summon นะ มีเป็นคอริดอร์ด้วยผมไม่แน่ใจเลยว่าเล่นยังไงนะแต่เหมือนมันจะมีท่าหรือเปล่า แล้วก็คนนี้ HC ครับ Morning Star ก็ ไอตัวนี้น่าจะเข้าเงื่อนไขสุดแล้วนะที่ไอคนนี้จะสเปรย์มาครับ มันบอกว่าถ้าเกิด control ไอนี้ไม่น่าใช้นะนักรบเยอะ ถ้าใบนี้ normal หรือสเปรย์ครับจะสามารถ search เวทกับดักที่ติด heroic จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ถ้าเกิด life point น้อยกว่า500ครับสามารถชุบมาจากหลุมได้แล้วก็ effect negate อย่างนี้ เวทกับดัก heroic ครับเท่าที่ไล่ๆดูเหมือนจะมีแค่ใบนี้ใบเดียวปะใบนี้ก็ใช้แล้วก็ชุบนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเมื่อกี้เขาจะทำอะไรแต่ว่าก็เดาไปก็ไม่รู้นะเพราะไม่เคยเล่น ถัดไปก็เป็นไคจูครับไคจูไม่เห็นคนเล่นนานมากๆนะ เรโบตัวเล็กครับแล้วก็เรโบตัวใหญ่ นิบิรุ โอ้นี่ก็พวกเวคิตันนะเรโบบิทครับใบ search เมื่อกี้อันนี้ก็ใบ search มอนใช่ไหม search มอนแล้วก็เอามอนมาแปะ เวทชูของ heroic ครับ ไอ้โกลเด้นรูนี่คืออะไรเวทสวมใส่ แปะ Crystal Beast 2ตัวจาก deck เอามาอ๋อมันก็เป็น deck ที่แบบเน้นแปะมอนเนาะแล้วก็ได้นู่นนี่นั่น อันนี้ก็เวทเมื่อกี้ครับที่ normal ซ้ำแล้วก็จิ้มแถวหลังได้ชี้นิ้วชี้ดาบครับหนังสือดาบใหญ่เมื่อกี้นะใส่ใบเดียวก็โดนนะเอาเรื่องสุดๆแล้วก็เวทเมื่อกี้ครับที่ว่า search ใช่ไหม อิมเปอร์ครับแล้วก็ Crystal Miracle เนี่ยแบบเคาน์เตอร์ใช่ไหม น่าจะเก่งนะถ้าเกิดมีเวทกับดักหรือ effect monster activate สามารถสั่งทำลาย Crystal Beast จากที่ควบคุมอยู่ อ๋อก็คือระเบิดพวกมอน Crystal Beast แล้วก็ทำลายใช่ป่ะแล้วก็ถ้าเกิดมีพวกการ์ด Crystal Beast ครับอยู่ในโซนเวทกับดักของเราอะ และการ์ดไม่อยู่ในหลุม สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้แล้วก็ Crystal Beast monster 1ตัวจากมือ deck หรือหลุมเอาแปะได้ก็ช่วยแปะเพิ่มหรือมั้งแปะแล้วก็น่าทำอะไรสักอย่างได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเล่นยังไงนะครับเอ็กต้าก็เป็นทันเดอร์ลากอนนะเพราะเล่นคอริดอร์ครับแล้วก็พวกตัวใหญ่ตัวนี้เหมือนจะเก่งหรือเปล่าจำไม่ผิดตัวนี้มันจะตี 7,000 หรืออะไรนี่แหละ แล้วก็เป็น Missing X Saber ครับแล้วก็พวกตัว Exceed นู่นนี่นั่นนะ แล้วก็เป็นพวกตัวนักรบด้วยมีเป็น Isolde ด้วยนักรบเขาเยอะขนาดนั้นขนาดนั้นเหรอ ไม่แน่ใจนะแล้วก็ตัวลิงก์นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Crystal Beast นะก็หาดูยากนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้ก็ memento เหมือนเดิมนะตานี้เริ่มก่อนนะครับทอยเหรียญชนะรัวๆครับ 2-3 วันนี้ทอยเหรียญชนะอย่างเดียวเลยสุดๆไปเลย ก็มือแรกครับ ถือว่าพอได้นะเรามีม้าใช่ไหมเราก็เล่นท่าที่เป็นท่าม้าก็ได้ครับแล้วก็หรือว่าเราจะเล่นเป็น ท่าปกติก็ได้ครับเพราะใช้นี่ก็ระเบิดทิ้งใช่ไหมแล้วก็เล่นต่อไปท่าปกติแต่ว่า ด้วยความชัวร์ครับเรามีม้าเราก็เล่นแค่ม้าไปก่อนครับเพราะว่า เวทกับดักขึ้นมือเนี่ยยังไงเราหมุนไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วเรามีชีนิ้ว2ใบด้วยครับโอกาสสำเร็จสูงสุดๆนะตัวนี้เราเริ่มก่อนครับ เริ่มเลย ไม่หนึ่งครับมานะบอร์ดลงสเปรย์ได้ สเปซปุ๊บมาเลยระเบิดตัวเอง โม่3ตัวครับเป็น the gang นะ แล้วก็เป็นคีโป้ครับสเปซขึ้นมา ตรงนี้ถ้าเป็นท่าปกติครับเราจะไม่ใช้เอฟเฟกต์เก็บตรงนี้นะแต่ว่าด้วยความเป็นท่ามาครับเราใช้เอฟเฟกต์คีโป้เลย เก็บขึ้นมาเก็บเด็กขึ้นมาครับ แล้วก็ turn นี้ยังไม่ normal นะเดี๋ยว normal เด็กลงไปเลย ตรงนี้ครับก็เป็นเอฟเฟกต์เด็กนะระเบิดตัวเองครับปกติจะต้องระเบิดฟิวชั่นเพื่อทำ combo ต่อใช่แต่ตรงนี้เรามีเป็น Dark Blade ครับเราก็ search Dark Blade ขึ้นมาเลยเอาไว้เล่นต่อตอนหน้า โดยเสร็จปุ๊บเราใช้เวทฟิวชั่นครับ ยัดเลยยัดมาร์กเด็กเข้าไปครับ ออกเป็น Twin Dragon แล้วก็ Twin Dragon ครับระเบิดไอคีโป้นี้ทิ้งเลย search นะ search 2ตัว ตัวนี้ก็ search เป็น ไอตัวใหญ่ครับกับ ไอ Horn Dragon นะเอาไว้เล่นต่อ เอฟเฟกของฟิวชั่นครับรีมูฟปุ๊บระเบิดมอน1ตัวแล้วก็จะได้ search เวท รีมูฟเลยระเบิดทิ้งครับ search field ขึ้นมาตรงนี้ เอฟเฟกของจระเข้ครับจะขึ้นนะจะได้ชุบ1ตัวใช่ตรงนี้มันไม่มีตัวชุบเก่งๆครับด้วยความที่เรามีเป็น Bone Party ครับกับ Dark Blade นะเรานี้เราใช้เลย Bone Party ครับ resolve เลย ระเบิด Dark Blade ทิ้งครับเป็น chain 1นะแล้วก็เดี๋ยวไอ้ Twin Dragon จะ chain 2ครับได้ชุบตัวนี้มีตัวเก่งแล้วครับเราจะชุบ Dark Blade ขึ้นมา ได้ต่อยาวๆนะเพราะไอ้คู่นี้เก่งอยู่แล้ว แม่มดลงบอร์ดครับแม่มดจะได้ search 1ใบขึ้นมือ search เป็นเด็กนะเพราะว่าเดี๋ยวพอจบ combo เนี่ยครับเราจะไม่ได้มีหลุมพอให้ชุบแม่มดนะเพราะงั้นเดี๋ยว search เด็กมาถือไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราตั้งตัวใหญ่ครับมันจะได้เล่นเด็กได้เนาะ ไปต่อครับเป็นมาเทียนา แล้วก็สเปรย์เลย ปรับ field ครับจริงๆตรงเนี้ยไอตอนที่ search field ไม่น่า search field นะเพราะว่า field มันยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมล่ะจริงควรจะ search เป็นกับดักขึ้นมานะเพื่อได้5 negate แต่ว่าช่างมันละกัน ยัน5ครับสเปรย์เลย เป็นตัวใหญ่นะ ตั้งตีครับ ตรงนี้เสร็จปุ๊บ end phase เลย เอฟเฟกต์ field ก็จะได้เอาเวทกับดักในหลุมมาแปะนะก็เอาเป็น Bone Party มาเซตก็ได้เผื่อได้ใช้นะ ตัวนี้เซตชี้ดาบ2ใบครับก็จะมีชี้ดาบ2ใบใช่แล้วก็มีเด็กทิ้งยึด มาเคน่าครับลิงก์คู่กับไอคนนี้ก็ได้ออกเป็น SP Move Board อะไรอย่างนี้แล้วก็มีชี้นิ้ว2ใบ พันเลย เทยฝ่ายครับไม่หนึ่ง ตรงนี้เป็น Heavy Samurai ครับก็หาดูยากนะแต่ว่าอาจจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าไตดวงเราดีกว่านะ โดยพื้นฐานแล้ว Super Heavy Samurai ครับมันจะแพ้ ชี้นิ้วนะถ้าเกิดเขาแบบเล่นธนูเนี่ยธนูจะ search ปุ๊บเราชี้ธนูทิ้งก็เขาได้ยอมแพ้ได้เลยนะ ตัวนี้ปล่อยเขาเล่นไปก่อนครับยาวๆนะ เป็น U4 ใช่เอาเพื่อนมาแปะเบนเค แล้วสเปซขึ้นมา เอฟเฟกเบนเคครับเห็น Super Heavy Samurai ใช่ไหม สามารถ search หนึ่งใบขึ้นมือได้ ธนูมาแล้วครับ ทีนี้ถ้าเกิดเขาลงธนูปุ๊บเนี่ยแล้วเขา synchro ต่อจะยุ่งยากนะ พอเขาลงปุ๊บเราใช้เด็กครับ ยึดมาเลยยึดมาถือไว้ก่อนเพราะว่าพอยึดปุ๊บเขาก็ไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่า combo ของ deck มันส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากการที่วนธนูใช่ไหมล่ะพอยึดมาปุ๊บเขาก็จะนิ่งละ ต่อให้เขาแบบเอาคืนไปได้ครับเขาจะ search เราใช้ชี้นิ้วชี้ซ้ำได้นะสบายๆ จิ้มไปเลยอ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะด้วยความที่แบบเป็น deck ลำนั่นแหละถ้าเกิดแบบเขาได้เริ่มก่อนเงี้ยก็อาจจะลำบากได้นิดนึงนะเพราะว่าเป็นซามูไรแล้วเราไม่มี hand trap ใช่ปะล่ะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับที่ได้เริ่มก่อนนะก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck เมื่อกี้นะครับก็เป็น deck ซามูไรครับผสมกับ ดับเพลิงครับมี Snake Eye ด้วยนะมีคาชาด้วยนะเยอะสุดๆไปเลยแบบ4ตีมั้งแล้ว deck ก็54ใบนะเหมือนไอ้คนเมื่อกี้เลยน่าจะมาจากสำนักเดียวกันนะเล่นเป็นคู่นี้ด้วย แกมมากับไดเวอร์นะน่าจะหลักสูตรเดียวกัน ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะเพราะมีแกมมานะ ไอตัวเสื้อกอไหลครับที่เป็น combo ของพวกซามูไร หัวใจครับพอผ้า แม็กซี่แกมมามอไซไอเหมียวไม้นี่ก็เหมือนจะเก่งนะถ้าเล่นได้แต่ว่าโอกาสเล่นมันน้อยไปหน่อยนะ อุลาระครับ แล้วก็เป็นธนูนะธนูเหลือใบเดียวครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะถ้าชี้นิ้วทิ้งได้ก็คือจะจบเลยแต่ด้วยความที่เขาผสมมาหลายอย่างนะถ้าเกิดมือขึ้นมาป๊อกมากพอเงี้ยมันก็น่าจะเล่นต่อเป็นแบบทีมอื่นได้เลยมั้ง แล้วก็เป็นแอริฟเตอร์ครับคาชา เป็นเรียนนะยูนิคอร์นแม่มดครับ ไอ้นี่ตัวเก่งสุดๆนะ8ดาวครับใส่มา2ตัวเลยแล้วก็รถใหญ่ครับคันหนึ่ง นิบิลูครับ U4 ครับ3ใบแล้วก็เบนเคเพื่อนมัน search ลบด้วยนะเอาไว้ search หาไอ้นี่แหละแอริฟเตอร์ครับเพราะมันเป็นตัวเปิดของพวกไอ้ดับเพลิงนะ เวทดันครับ บอลไฟ3นะบอลไฟนี่เก่งมากๆนะและแบนลิสหน้าไม่โดนแบนด้วย เพราะว่าไอ้ไฟคิงมันเล่นแค่พอผ้าก็พอแล้วครับเพราะว่าไอ้พวก แอสนี่ไม่ต้องเล่นกันเลยมั้งแล้วแบบบอลไฟเต็มนะบอลไฟ search พอผ้าก็เล่นต่อได้สบายๆละ อันนี้เวทสเปรย์ครับฟิล คาชาเบิร์ดชี้นิ้ว2ครับแล้วนี่เป็น Rescue เป็น Alert เป็น Emergency เวท search ของแม่มดนะเดี๋ยวจะเหลือ1นะไอ้นี่ Contain ครับแล้วก็เป็น Extinct นะก็อย่างว่าครับที่ว่าแบนไอแอสไปเนี่ยไม่ได้ช่วยนะเพราะว่า deck อื่นที่เอาพวก Snake Eye ไปผสมครับมันไม่ได้เอาแอสเอาโอ๊กไปด้วยนะเอาไปแค่พอผ้ากับบอลไฟแค่นี้ก็พอเพราะงั้น แบนลิสหน้าก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรกับพวก deck ที่จะเป็น meta นะ ก็ main deck ประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูไอ้ deck ต่อนะ ก็พวกเซตซิงโคครับเพราะได้เป็นซามูไรนะ ตัวลิงครับมีหุ่นไลกาด้วย แล้วก็ตัวลิงเป็นตัวลิงมาตรฐานนะไม่น่าจะมีเป็นท่าแปลกประหลาดนี่คู่นี้เก่งมากนะเป็นท่า OTK สมัยใหม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเล่นยังไงแต่ว่ามันมีท่าของมันอยู่แหละเดี๋ยวต้องไปลองไปศึกษาดูนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ของ deck ซามูไรยำเละๆมาเมื่อกี้นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ